สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะวันนี้รายการของเรามาอยู่ที่ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชนซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศมีชื่อย่อสั้นๆว่าสสปค่ะซึ่งมีบทบาทภารกิจสำคัญมากๆเลยนะคะทั้งในแง่ของวิชาการมีการรวบรวมองค์ความรู้ทางด้านศิลปหัตถกรรมจากทั่วประเทศมาเป็นแหล่งเรียนรู้อยู่ที่นี่พร้อมต้อนรับไม่ว่าจะเป็นคนที่สนใจและก็นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะนอกจากนี้ยังช่วยเหลือในแง่ของการตลาดแก่คนที่ผลิตสินค้าทางด้านศิลปหัตถกรรมด้วยค่ะอย่างพื้นที่ที่อยู่ในเวลานี้เนี่ยนะคะห้องนี้เป็นห้องจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าประเภทเครื่องปั้นดินเผาก็เป็นฝีมือของสมาชิกศิลปาชีพจากหลายพื้นที่เอามารวบรวมอยู่นะคะแล้วก็ตั้งราคาจำหน่ายในราคาย่อมเยาด้วยนี่เป็นภารกิจส่วนหนึ่งเท่านั้นของสสปค่ะแต่รายการของเราวันนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักภารกิจอันสำคัญและบทบาทของหน่วยงานแห่งนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ และตอนนี้ดิฉันได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชนหรือว่าตัวย่อคือสสปนะคะท่านผู้อำนวยการพิมพาพันธ์ชาญศิลป์มาพูดคุยถึงภารกิจขององค์การมหาชนแห่งนี้นะคะสวัสดีค่ะท่านผอคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะโดยปกติแล้วสสปมีหน้าที่อะไรคะ
ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศนะคะ ก็ ภารกิจหลักๆเลยก็คือในเรื่องของการที่จะส่งเสริมงานหัตถศิลป์สสปมี หอนิทรรศการ มากมายนะคะ
ค่ะ
ทั้งหอที่เป็นหอสมุดมีหนังสือที่เป็นเรื่องราวของงานหัตถกรรม
ค่ะ
ทั้งของไทยของต่างประเทศด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีหอที่เป็น หอนิทรรศการที่นำผลิตภัณฑ์มาจัดแสดงเลยอย่างเช่นหอศิลปาชีพนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะเน้นในเรื่องของจักสานเน้นของ ผ้าเน้นเรื่องเครื่องปั้นเรื่องโลหะต่างๆ แล้วก็มีโรงหนังเล็กๆสำหรับที่จะให้คนชม
ค่ะ
ยังมีหอทองนะคะ มีหอผ้า ตอนนี้เรากำลังจัดแสดงผ้าโบราณอายุ ร้อยถึงสองร้อย ปี
ค่ะ
ซึ่งมีประวัติศาสตร์มีเรื่องราวในแต่ผ้าแต่ละผืน
ค่ะ
นะคะ มีที่มาที่ไป
ค่ะก็เชิญชวนให้ประชาชนมาเรียนรู้องค์ความรู้ต่างๆที่ทางศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศได้รวบรวมแล้วก็จัดแสดงเอาไว้นะคะซึ่งก็มีทั้งนิทรรศการถาวรแล้วก็มีทั้งนิทรรศการแบบหมุนเวียนหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับงานศิลปาชีพนะคะน่าสนใจมากๆค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมยังสามารถมาที่ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศหรือสสปที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ทุกวันค่ะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะทั้งมาเรียนรู้องค์ความรู้ต่างๆที่มีการรวบรวมแล้วก็จัดแสดงผ่านนิทรรศการทั้งนิทรรศการถาวรและนิทรรศการหมุนเวียนรวมไปถึงมาช่วยกันอุดหนุนสินค้าศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านแบบนี้เพื่อที่จะต่อลมหายใจของประชาชนที่มีส่วนร่วมในการสืบสานมรดกภูมิปัญญาไทยแบบนี้ได้ทุกวันนะคะวันนี้ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งลาไปแล้วค่ะพูดคุยกันต่อได้นะคะสามารถพูดคุยทั้งทาง Twitter N I N G underscore S A I S A W A N หนิงสายสวรรค์ค่ะนอกจากนี้ยังใช้ Facebook ด้วยนะคะสามารถเข้าไปที่เพจของเราค่ะแชทวิทสายสวรรค์ขยันยิ่งวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ